พามาเที่ยวสวนเพื่อนบ้านเราค่ะ สวนเนี้ยปลูกแบบผสมผสาน มีหลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่ผัก
แต่ใบมันไม่ห่อ
นะคะ ผลไม้ ไม้ป่านะคะ ก็เป็นแปลงของพี่ยศพี่แจงค่ะ อ่า สองคนนี้เกษียณแล้วนะคะเป็นเกษียณเปี่ยมสุขค่ะ
เป็นถาดใช่ไหมล่ะ
สองคนตายายก็
แต่ต้องต้องโทรถาม
นะคะ มาปลูกผัก อ่า ปลูกต้นไม้กัน ปลูกผักได้งดงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็น
ขยายออก
กะหล่ำนะ
น้องแจงเพิ่งใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปเด็ดเมื่อเช้านี่ค่ะ
แล้วก็เคล นะคะ
อืม
เด็ดจนจะหมด
แปลงนี้ไม่ได้ขายตลาดเลยค่ะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารับถึงที่นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนห้องครัวของชุมชนนะคะ
เนี่ยอยู่ได้นาน
เป็นเหมือนตู้กับข้าวแล้วกันเนาะ
ใหญ่จะสับ
นะคะ ใครขาดเหลืออะไรเนี่ยก็แวะเวียนมานะคะ ได้ทั้งผักสดๆนะคะ อาหาร
เดี๋ยวนะหนู
สดๆ แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่ๆเขาด้วยค่ะ
ตัดใบเหี่ยวๆเด็ดใบเหี่ยวให้ปลากิน
เป็นช่วงวัยเกษียณที่นะในฝันของหลายๆคนเลยค่ะนะ อันนี้เป็นโซนมะนาวค่ะ พี่ยศเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการขยายพันธุ์พืชค่ะ จะตอนทับกิ่งนะคะ เอ่อ ได้หลากหลายการขยายพันธุ์เลยค่ะ พี่เขาเก่งมากก็ ก็มาเรียนรู้กับพี่เขาเนี่ยแหละค่ะ ร้านนี้พริกไทยก็ปลูกในร่มนะคะ ในร่มไม้ใหญ่ก็งามค่ะ ได้เหลือกินแบ่งปันได้ขายค่ะ
พี่ยศคะพี่ยศไปปิดน้ำให้นี่ค่ะมะพร้าว
แปลงนี้ก็เป็นแปลงผักนะคะ มีผสมผสานหลากหลายเลยพริกมะเขือถั่ว
เดี๋ยวจะเก็บเย็นเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันมันไม่อยู่สองวัน
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวแจงจะใช้เหล็กครู
อืม
งัดไอเนี่ย ทิ่มลงไปแล้วก็ดึงขึ้น
งัดเลย
เดี๋ยวจะพาไปให้อาหารปลาบ่อนอก
อันนี้ต้องแต่งเนาะแต่งใบด้วยเนาะ
ใช่
ตายายนั่งเก็บใบ เก็บให้ปลาใช่ปะ
เก็บให้ปลาเดี๋ยวจะพาไปให้อาหารปลา
เออมาหนูช่วยเออหนูช่วย
ฟักเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติมันเป็นแฟงเต็มเลยถามคุณนิดสิ อันนี้ฟักมันไม่ค่อยเลื้อยค่ะเดี๋ยว
เนี่ยแหละ ทำบูชาพ่อบูชาคุณแผ่นดินเนี่ยแหละเนาะอืม แผ่นดินทำแผ่นดินทองแล้วเนี่ย อีกหน่อยข้าวยากหมากแพงเราอยู่รอด
ไม่อดไม่อยากหรอก
ใช่ยาย
เดี๋ยวพอมันแตกใบแล้วนะครูมันจะ
อืม
เขียวมันจะเย็น
เอออันนี้มันใบมัน
ต้นเกตเนี่ยต้นเกตก็งามงาม
โอ้โห เนาะ สุดยอด เอาแต่ยังให้น้ำอยู่เหรอ ปล่อยได้แล้วถ้าอย่างนี้เราก็เอาท่อออกได้เนาะอืม
ไม่แจง แจงก็ก็คือรถมันไปงั้นเนี่ยก็คือเปิดมันมามันฟรีน้ำฟรีก็เลยปล่อยมัน
เออเออเออ
ให้มันงาม
โอ้ยสวย
ๆเดี๋ยวจะกวาดลงลงแปลง
แล้วอันนี้แนวเราป่ะเนี่ยกล้วยเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอ้แต่ดีนะเป็นแนวกันชนเลยนะ
แนวกันชนให้เราได้
อืม
เนี่ยครูลองมายืนตรงนี้ไปขับถ่ายเข้าไปตรงนู้นปุ๊บ
อืม หืมวิวสวยวะ พี่เน่งถ่ายรูปไหม
โอเค
สวย ใช่
โอ้ยดูหมาลงแล้วว่ะ
หมาเล่น
นี่ตัดยอด น้ำไม่ยุบ น้ำมันมีเยอะก็ ผมก็ปล่อยไว้
ค่ะ
ตอนนี้น้ำยุบมาเปิดสองซิงเกอร์แล้วน้ำ
แล้วอันนี้อะไรเหมือนเด็กอะไร
อะไรฮะ เวลาเพาะก็วาง แพงนะฮะ
ตัดแต่งแล้วเดี๋ยวมันก็ออกใหม่ครู
มันจะมันๆถ้าเอาไปต้มอ่ะ
อร่อย
แต่ถ้าต้มนะมันจะยิ่งมันนะ
กินผักกินต้มหรือดอง คนโบราณเขาไปดองกินเนี่ย
วางไว้วางไว้งั้นเดี๋ยวแจง
เอ้ย โอ้ อืม อันนี้กิมจูเหรออันนี้พันธุ์อะไรแก
หงเป่าซือ
นี่หงปลาสือ